ครับผมวันนี้มาต่อนกครับทีมงาน3เกอ จานใหญ่กำลัง สานพะเนียดครับกำลังพางพะเนียด ดูครับดูวิธีอาจารย์ใหญ่ สายเมืองกาญนะครับ นะเราก็ต้องดูแบบอย่างนะครับ ดูพะเนียดนะใส่นกในตัวเป็นกิโลนะครับ ไม่ธรรมดานะครับเนี่ย อาจารย์เรา วันนี้จะหมานไม่หมานโปรดติดตามนะครับผมเนี่ยคอยดู สายหมานจาก ภูเขาสูงฮะ นี่ก็มาต่อหมาย เขต น่าจะ ใกล้ๆกับวังน้ำเขียวนะ
ลงคลิปด้วยเหรอ
ถ่ายคลิปไว้ครับวันนี้ เดี๋ยวจะไปลง3เกอต่อนก แต่งหล่อมาต่อนกกันนะวันนี้ EP 2 EP แรกยังไม่ได้ลง
ทีแรกไม่ได้ลงไม่ได้ครับ
นี่นกอาจารย์สมเกียรติครับ ตัวนี้ตัวเก่งครับผม ฟงหวินขี่พายุทะลุฟ้าตัวนี้
ไอ้ยะ
วันนี้ผมมานกฝึกมาครับ ฝึก มาหา จะหมันไม่หมันสู้นก อาจารย์ท่านอื่นได้ไหม คอยติดตามครับผม
บินทำไมอ่ะ
ถึงหมายแล้วนะครับผม ใส่แล้วนั่งใกล้ๆมาหาเนี่ยเราฟังเสียงครับกำลังขันโยน ไม้สวยอากาศดี ชายเขาครับ หลายตัวขันอยู่ จะเข้าไม่เข้าเดี๋ยวติดตามนะครับ ทีมงานก็แยกย้ายไปนะฮะ อาจารย์ใหญ่ก็ไปตาม คู่อ่างงั้นเสียงใหญ่ใหญ่มากฮะขันได้ยินแล้ว เสียงดีดูครับบรรยากาศครับ เป็นชายเขาชายป่านะฮะ เขตติดต่อระหว่างทับลานกับ วังน้ำเขียวครับ โอเคครับผมเดี๋ยวติดตามผลงาน จะหมานไหมวันนี้ ฟังเสียง มหาครับ มีเสียงเรียกอยู่ฝั่งข้างล่างในตัวนึงครับ เสียงกลาง อยู่ฝั่งข้างล่างทางนู้นนะ ฝั่งทางนู้น มันมีตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้นะฮะสองกุก อาจารย์สมเกียรติชี้เป้ามานะ แต่ผมเดินขึ้นมาเห็นบินออกไปตัวหนึ่งนะรอดูว่าจะเข้าไหมครับ โอเคครับฝากติดตามด้วยนะครับ เอาครับผมเสียงใหญ่เสร็จจนได้ครับ โอ้เรียบร้อยแล้วครับ เสียงใหญ่คูอ่างครับ โอ้สุดยอดครับตัวนี้ โอ้โห ทีเด็ดแล้วครับทีนี้ ทีเด็ดนะครับ ตัวนี้ครับมาแก้มือให้ลูกพี่ใหญ่ครับ ลูกพี่ใหญ่มาใส่รอบนึงเข้าแต่ไม่ยอมตีไม่ยอมร่วม เอาแล้วครับ โอ้โห มาแล้วครับ เดี๋ยวมาดูกันครับผม เดี๋ยวลงมาดูเฉลยครับ มหาจัดเสียงใหญ่ครับโอ้โห สุดยอดครับผม โอเคครับเดี๋ยวลงมาดูเฉลยนะ เสียงใหญ่คูอ่างครับโอ้โห ทีเด็ดเลยครับนี้มหาจัดแต้มที่สอง ของตัวเองได้แล้วครับนกภูเขาสูง เสียงใหญ่คูอ่างครับ โอ เคครับผมมันหมานครับวันนี้ สุดยอดครับมหา แต้มที่สองครับ
ชนเลยนี่
เกือบ
นิดเดียวเลย
เอาครับผมนี่ครับ
เก็บไว้ให้ดีนะมึง
วันนี้ หมานนะครับ
ห้าโกงช่วยมันใส่หวย